เอาจริงๆนะบางคนก็หลับหูหลับตาเรื่องที่เล่ากัน มันน่าจะช่วยได้เยอะๆแต่สุดท้ายก็มาโอดควรนะอย่างเมื่อเช้าโอ้วันนี้บอกเลยว่ายายจ๋างอมงอมเมื่อวานเก้าอี้หลุดโง่ยนะคะ บอกเลยสภาพเอเขาเรียกว่าก้นกบเนาะ ข้างในนะคะงอมค่ะมาเข้าเรื่อง เพื่อนของยายจ๋า เราอยู่ด้วยกันตลอดนะสามีมีอายุทำงานร่วมกัน ทำอะไรหลายอย่างร่วมกันแล้วมักจะใช้เสมอคำว่าเออไม่เป็นไรหรอกของเราก็เป็นของเรา ถ้าไม่ใช่ของเรา นะฮะเออมันก็ไปอย่างนั้นแหละอ่ะก็สมพรปากไง สมพรปากไงวันนี้มาจะโอดโอยทำไม สามีกำลังป่วยงอม อ่าเขามีลูกชายเก่าตัวเองไม่มีลูกด้วยก็จะมีลูกตัวเองอยู่ทางเมืองไทยเนาะอ่าก็ส่งเสียปกติแล้วก็มีการซื้อบ้านนู่นนี่นั่นด้วยกันโอเคเรื่องส่วนเนี้ยไม่ได้สำคัญนะคะคำว่าซื้อบ้านร่วมกันส่วนของเราห้าสิบลูกก็เอามาเอาไม่ได้อยู่แล้วเนาะแต่ส่วนของพ่อเขาแต่หนึ่งสิ่งตรงนี้คือ อ่าพ่อกำลังนอนป่วยอยู่โรงพยาบาลลูกชายโทรมาฉันอยากได้รถอ่า เขาเรียกรถอะไรอะรถฮอลิเดย์รถบ้านนู่นนี่นั่นนะรถบ้านนะคะเออฉันขอตรงนี้อืมเนาะมันเป็นส่วนส่วนหนึ่ง ยายจ๋าก็เลยพูดขึ้นว่า เขามาคุยกับยายจ๋าเมื่อวานก่อนนะคะอินติ๊กเข้ามาถามว่าทำยังไงดีผัวก็เริ่มรู้สึกว่าคุยไม่มีสติแล้วลูกสาวเขาที่อยู่ใกล้เขาก็อ่าก็มาดูอยู่แต่เขาก็ไม่ได้พูดอะไรนะคะเพราะว่าภาระดูแลผัวเนี่ยผัวแก่ป่วยมาก็นานแล้วเนาะเอออยู่ที่บ้านแต่ตอนนี้รอบนี้คงจะไม่รอดก็เข้าโรงพยาบาล ว่าจะทำยังไงป้องกันยังไงในส่วนสิทธิ์ส่วนตรงนี้นะคะเออ นี่แหละพี่น้องขาอ่าการที่สามียังมีชีวิตอยู่สุขภาพแข็งแรง ถ้าเขาไม่พูดไม่มีแววเราแรงกระตุ้นป้องกันตั้งแต่แรกอ่าปรึกษาความปลอดภัยของตัวเองมันไม่ผิด อืมแต่ถ้าเขาพูดไม่ได้ก็ค่อยว่ากันอีกทีใช่ไหมแต่นี้ไม่ได้พูดตอนนี้ไปพูดในโรงพยาบาลสติสัมปชัญญะของเขาอ่าไม่ดีพอแล้วเออแล้วนะคะเพราะเลือด ไอ้ข้างในสมองด้วยแล้วก็คนแก่เนาะหลายอย่างว่างั้นอืม ก็เลยถ้าทำได้เป็นไปได้ก็รีบเร่งเลยทำยังไงคุยกับหมอปรึกษากับคนทำกระดาษถ้าผัวยังเข้าใจหรือว่ายังรู้เรื่องที่จะคุยเนาะในมุมมองเพื่อป้องกันลูกไม่ได้อยู่ประเทศนี้ด้วยซ้ำนะอยู่ประเทศอื่นแต่พอเขารู้เขาก็สื่อสารกันกับน้องสาวเขาอยู่ที่นี่ฝรั่งน่ะจงจำไว้เลยนะอ่าชีวิตเขาไม่ได้ผูกพันพ่อแม่หรอกแต่สิทธิส่วนของเขาเนี่ยไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวนะเขาไม่มีวันปฏิเสธ อ่ะก็ของฉันสร้างมากับเขาแต่งงานมาสร้างมากับเขาอยู่กับเขามันก็ต้องเป็นของฉันที่ถ้าผัวตายถ้าเขาไม่มีลูกเออมันลงของเธอแน่นอนแต่ก็ยังไม่แน่นอนนะยังย้อน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไปหาญาติเขาอีกนะ เออนะพี่ชายเออน้องชายนะฮะ อืมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราย้ำเราย้ำเราพูดกันเสมอมันก็เลยเป็นการรู้สึกว่ายายจ๋าพูดแต่เรื่องเก่าซ้ำๆมีคนมาพูดอ่าได้ยินนะคะโอ้บ้านนี้พูดแต่เรื่องเมียฝรั่งซ้ำๆคอนเทนต์เดิมๆก็เรามีปัญหาเดิมๆก็วนเวียนแต่นึกเพียงเสียใจแล้วก็เสียดายอยู่ข้อหนึ่งนะเพราะเราย้ำๆซ้ำๆแท้ๆนะแล้วก็ได้ยินแล้วก็อยู่กับเราแต่เกิดปัญหาตอนนี้มาโอดควรทำไงอะไร เนาะ ยายจ๋าก็บอกไปว่าก็ลองไปปรึกษาทนายดูไอ้คนทำกระดาษเนาะเกี่ยวกับของสามีนะคะเพราะว่าก็อยู่กันมานานอ่ะเทียบเท่ากับยายจ๋าเลยปีเดียวกันนะคะอยู่ในรายการดูตลอดคิดว่ามันไม่เกิดกับเราสิ่งเหล่านี้บอกเลยนะว่าอืมอย่าคิดน้อย อย่าคิดน้อยยิ่งเราไม่มีลูกกับเขาด้วย นะคะอ่า ในสิทธิของเขาบ้านช่องถ้าเขาจะเอาทันทีอ่ะขึ้นมาในสิทธิของพ่อเขาเราก็ต้องมาขายเราก็ต้องมานู่นนี่นั่นสุดท้ายเราก็ลำบากเช่นกันแต่การปกป้องหรือนะคะเหมือนบ้านเนี่ยอันนี้คือคุยเสมอนะกับสามีอ่าหลายๆเรื่องราวที่มีตัวอย่าง อ่าเขียนสัญญาเราไม่เอาแต่เราขออยู่จนเราเกษียณหรือยังไงอะไรจนเรามีบ้านถึงจะแบ่งเพราะว่าหลักการเงินใหญ่ก็คือบ้านนะที่สร้างด้วยกันแล้วทีเนี้ยจะแบ่งออกมายังไงแต่หัวคิดของฝรั่ง ลูกชายที่อยู่อีกประเทศหนึ่งอยากได้บ้านรถบ้านคือรถท่องเที่ยวเนาะรถเอ อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะอืมรถบ้านนั่นแหละเนาะท่องเที่ยวเขาบอกเขาขอตัวนี้เลย แล้วยายจ๋าก็เลยถามไปว่าแล้วถ้าขอขอตัวนี้แล้วมันจะจบไปเลยเหรออย่าได้แบ่งอะไรโดยเด็ดขาดถ้ายังไม่เรียบร้อยหรือถึงเวลาปู่อ่าพ่อยังไม่เสียเนาะเพราะว่ามันจะ อ่าเขาเรียกว่ายังไงอ่ะไม่มีลายลักษณ์อักษร ต้องทำด้วยคนที่ทำกระดาษนะให้เรียบร้อยจะได้ไม่เกิดปัญหาแบ่งเฉลี่ยรวมสมบัติทั้งหมดเออรอก่อนผัวก็ยังไม่ตายนะคะเออรวมทั้งหมดแล้วเปอร์เซ็นต์เขาได้เท่าไหร่เปอร์เซ็นต์เราได้เท่าไหร่ก็ว่ากันไปตามกฎหมายอย่าได้ยอมอย่าได้ใจดีเอออย่าได้บอกว่ารักลูกเลี้ยงแล้วมอบไปให้เขานะสุดท้ายแล้วตัวเองก็ลำบากอืมพูดไปร้องไห้ไปนะคะกับยายจ๋าเนาะในสายโทรศัพท์ เหนื่อยบางทีบางทียายจ๋าก็ดูฟังบ้างไหมจำคำพูดได้ไหมที่มักพูดเสมอว่าเฮ้ยไม่เป็นอย่างนี้หรอกอย่างนี้หรอกเขารักฉันคำว่ารักถูกต้องนะตอนยังไม่มีประโยชน์ผลประโยชน์นะคะแต่พอผลประโยชน์ลุกขึ้นมารักนั้นจะหายไปรักก็ส่วนรักผลประโยชน์ก็ส่วนผลประโยชน์ฝรั่งไม่มีน้ำใจที่จะบอกโอ้ฉันไม่มายุ่งกับเธอหรอกชีวิตฉันก็ไม่ลำบากงานทำมีครอบครัวเออส่วนของพ่อเป็นของเธออย่าได้ฝันถ้ามันไม่มีลายลักษณ์อักษรหรือพินัยกรรมนะคะหรือสัญญาที่เขามาแตะไม่ได้เท่านั้นแหละสำหรับลูกฝรั่ง นะอืมตอนเนี้ยวุ่นวายใจ ลูกเข้าบ้าน พ่อป่วย การที่ลูกเข้าบ้านมาจับนู่นนี่นั่นเราก็ต้องมีสิทธิ์ห้าม นะอยากได้อะไรมาลื้อมาค้นห้องของพ่อก็ไม่ควร แจ้งนะคะถ้าไม่ฟังก็คือแจ้งตำรวจมันต้องไปได้รับ กฎหมายเนาะอันนี้ก็ฝากให้เข้มแข็งกันนิดนึง อย่าได้ปล่อยให้เขาลุ่มล่ามนะคะเพราะเราก็อยู่กันสองคนลูกมาเป็นเทศกาลเท่านั้นเขาก็ต้องให้เกียรติเราไม่ใช่ว่าพอพ่อเริ่มป่วยใกล้ตายโอ้โหพวกจะมาจี้จับนู่นนี่นั่นนั่นนี่นะคะมันอันตรายแก่ตัวเองเนาะแต่เราก็ต้องสู้และเข้มแข็งด้วยนะคะพูดปากเปล่าไม่ได้เราก็ต้องเอาโดยกฎหมาย อืม ฝากเป็นกำลังใจเนาะก็ลองดูว่าเขาจะเชื่อฟังไหมเพราะว่าเขาก็รู้จักสำหรับทนายที่นี่อ่าเกี่ยวกับกระดาษของสามีเพราะว่าสามีเขาก็มีงานอย่างหนึ่งที่มี อ่าอาโฟกาสเนาะที่นี่เขาเรียกว่าเหมือนคนทำกระดาษนู่นนี่นั่นที่ใกล้เคียงกับเขาแล้วเขาก็คุ้นเคยกันเขาก็ปรึกษาดูอ่าในตรงนี้แต่ว่าก็พยายามดูหลายๆทางเนาะยายจ๋าก็แนะนำให้ปรึกษาคุณชัยด้วยอ่าก็แล้วแต่เจ้าของเรื่องนะคะว่าจะไปยังไงในเรื่องแบบนี้เพราะจริงๆแล้วมันยังไม่ถึงกำหนดพ่อยังนอนแฟบแฟบแวบ แฟบแวบแฟบแวบในใน อ่าโรงพยาบาลอยู่เลยแต่คำหนึ่งก็คือคุยกันในทำนองว่า ลองคุยกับแกถ้าแกเข้าใจหรือว่าคุยกับบัญชีอืมเข้าโรงพยาบาลทำกระดาษนู่นนี่นั่นจะได้ไหมนะคะเหมือนกับเคสเก่านานแล้วเนาะอ่าพี่คนหนึ่งนะคะสามีป่วยหนักแกก็ตั้งไม่ได้ตั้งใจเนาะเอาตรงๆเพราะว่าแกก็ นัดซื้อตั๋วไว้แล้วเป็นปีพอถึงเวลาปั๊บผัวดันเข้าโรงพยาบาลก็ไม่คิดว่าจะมาเสียแกก็ไปแล้วเขาล้มหรืออะไรนี่แหละนะคะอันนั้นเขาเรียกว่าฉุกเฉินเนาะแต่โอเคโรคภัยแกก็มีแต่ทีนี้มันวูบลงไม่คิดขนาดนั้นแล้วอยู่ในโรงพยาบาลน้องสาวพาเข้าโรงพยาบาลนะคะ น้องสาวพาเข้าโรงพยาบาล อืมก็โทรมาเขาก็บอกไม่ต้องห่วงหรอกฉันดูแลให้ได้อ่าพอสุดท้ายนะสุดท้ายกลับมา ผัวตาย ผัวเขียนกระดาษ ให้กับน้องหมดทุกอย่างแม้กระทั่งเงินสดในบัญชีอันนี้แต่ว่ามันเป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้วเป็นสิบปีเอามาคิดพินิจพิจารณานะคะถ้าเราทำได้เนาะหยิบยกข้อนี้ว่าคุยกับบัญชีแล้วก็อืมทางโรงพยาบาลนะคะหรือกฎหมายปัจจุบันนี้เป็นยังไงเนาะถ้าคุณชัยผ่านมาก็เดี๋ยวจะเอาคำถามนี้ไปถามคุณชัยอีกทีเนาะว่าจะทำได้ไหมในมุมของคนไทยเราแต่น้องสาวเขาทำได้คิดดูงานศพยังไม่ให้เข้าเลยได้แต่เงินเดือนไม่ไม้เมื่อสิบปีที่แล้ว ทำไมฝรั่งทำได้ล่ะ แล้วเราอ่ะจะเอาข้อนี้มาหยิบยกก่อนที่ลูกเขาจะมา อ่าเขาเรียกอะไรอะ ว้าวุ่นไหมจริงๆแล้วตัวพี่เขาก็เป็นคนดีรักสามีอยู่กันมานานยี่สิบกว่าปีเนาะอืมส่วนลูกก็เป็นส่วนหนึ่งก็เจอบ้างไม่เจอบ้างเขาก็ไม่ได้คิดที่จะโลภแต่เห็นอาการของ อ่าลูกของเขาแล้วเหมือนเขาแสดงออกว่าของพ่อฉันก็ต้องเป็นของฉันก็เลยกลัวขึ้นมานะแต่มันก็เนาะยี่สิบกว่าปีมันก็เข้มแข็งและมีสติมันก็ต้องไปตามลายลักษณ์อักษร อืมป้องกันได้ก็ป้องกันแต่ถ้าป้องกันไม่ได้ก็ลุกขึ้นมาตั้งรับนะฮะตามหลักฐานเนาะอย่าเพิ่งให้เขาเอาอะไรออกไปอันนั้นคือมุมมองที่ยายจ๋าบอกกับเพื่อนไปนะฮะเพื่อนคนนี้ก็อยู่ในเบลเยียม เป็นพี่ยายจ๋าหนึ่งปีอืมเข้มแข็งอย่าห่วงแต่ร้องไห้อย่าห่วงแต่เสียใจสติ นะอย่าได้เชื่อใครนะฮะสำหรับฝรั่งมาปลอบมากอดให้คนนี้ทำให้คนนั้นทำข่าวข่าวเปิดใจเรื่องบ้านคุณชัยก็มีความรู้ให้เยอะแยะอย่าได้พลาดเด้อ เนาะรอติดตามกันเรื่องนี้นะคะ